จุดจบเขมร คำทำนายหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาเจ้าอาวาสพระธาตุหมื่นหิน ได้เปิดเผยเรื่องเล่าและคำทำนายเกี่ยวกับตำนานปราสาทเขาพระวิหาร และจุดจบปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาว่า ครูบาอาจารย์ใหญ่ฝ่ายปราสาทเขาพระวิหารหลายองค์ที่คอยปกป้องคุ้มครองเขาพระวิหารอยู่ในถ้ำต่างช่วยกันคุ้มครองคนดี ซึ่งหลวงปู่ได้แผ่เมตตาขอพรจากเทพต่างๆ จากชั้นต่างๆ ให้เมตตาทุกชั้นฟ้าวิมาน ให้ช่วยทหารไทย ตัวหลวงปู่เองไม่ได้มีอะไรขลัง ต้องอาศัยพวกท่านช่วยและทุกองค์ก็ตอบปากรับคำจะช่วยให้ทหารไทยนั้นสู้กับมารฮุนเซน หลวงปู่ศิลาเล่าถึงตำนานปราสาทเขาพระวิหารอีกว่า แรกเริ่มเดิมทีกัมพูชามีเทพพ่อใหญ่ทอง ได้ไปเรียนของดีจากพระฤาษีฝั่งลาว และได้นาคเป็นเมียชื่อสุคนธา พอศึกษาเล่าเรียนทั้งศาสตร์และศิลป์เสร็จ ก็พาลูกเมียกลับกัมพูชา และมีลูกเต้าอีกหลายคน แต่มีคนหนึ่งชื่อว่าพระยาละแวก มีนิสัยคดโกงอยู่ตลอดเวลา และขอพ่อไปตั้งเมืองใหญ่อยู่บ้านยอดเขา แต่จากนั้นไม่นานลูกชายจากคนดีก็เปลี่ยนไปเป็นคนชั่ว หน้ามือเป็นหลังมือ เหมือนกับฮุนเซน เหมือนเลียนแบบกันมาเลย ถ้าทหารไทยเผลอเมื่อไหร่ ก็จะมีการแอบมารบตามแนวชายแดนไทย ยิ่งทหารไทยไม่ตอบโต้ ก็จะยิ่งวางระเบิดเพิ่ม ฮุนเซนนั้นเปรียบเหมือนพญามารใจบาป หลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาเล่าทิ้งท้ายเป็นปริศนาว่า เมืองใต้บาดาลได้ส่งสารมาบอกว่า จะทำยังไงดีถึงจะเลิกสู้รบ ท่านตอบกลับว่าก็คงต้องให้กัมพูชาพังย่อยยับไปครึ่งประเทศ มันถึงจะหยุดยั่วยุ